สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในกับเกม เฟรดดี้ Five Nights Freddy ใน Roblox Creation นั่นเอง ซึ่งนี้เขาบอกว่าคำเตือนว่าจำนี้มันเป็น horror game แล้วก็มันเป็นมี jump scare ด้วยนะเอาไว้ด้วย ห้ามดูห้ามไม่ให้ jump scare ไม่ต้องซื้อนะมันเสียตังค์ แต่เราจะมาเล่นนะครับ นี่ผมไปเล่นนานเนี่ยในนานที่ Five Nights 2ที่หนูจะไม่ได้เล่นเลย เพราะหนึ่งคืนสองอ่ะยากมากเพราะว่าเอฟซีนั่นแหละที่โดนเราขาแหละ แต่ผมไม่ล่างแต่ผมจะมาเล่นFive Nights 1ก่อน อันนี้ Five Nights 3อันนี้อะไร ก็ให้เราไปที่อันนี้ ตอนแรกจะไม่อยากเล่น ถ้าไม่อยากเล่นก็กดอุ๊บเลย ถ้าเกิดเรา reset ถ้าเกิดเรากดล่ะ เห็นไหมออกแป๊บ ขอกันนั้นออกแป๊บครับทุกคน เมื่อกี้เรากดเอาใหม่รอบหนึ่งเราจะเล่นคืนที่4กัน ซึ่งคืนที่4ตัวนี้น่าจะนั่นครับมาไม่ต้องรับก็ได้นะครับทุกคนไม่ต้องรำคาญผมกำลังฟังเสียงเดินอยู่เดี๋ยวแล้วชิก้าไปเดินแคมโอเคนี่แคม7นี่ชิก้าอยู่แคม7ตลอด เดบอลเนี่ยมันมาฆ่าเราก่อนใช่ไหมอันนี้บอลเนี่ยจะไปแคม5มันจะแคม 2A แล้วก็มันจะขี้แคม3ที่หลอกเรา มันจะขี้แคม2B อ่ะโอเคใครมาก่อนยังไม่ใครมาก่อนนะเขาชิก้าอยู่แคมนี้นะชิก้าอยู่แคม6มันจะบอกว่าแคม6แบบว่าที่มันไม่มีแต่แคมนี่นั่นแหละที่มันจะมีตัวอะไรนั่นแหละชิก้ามาทางนี้ ชิก้าน่าจะว่า เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย ขยับนิดเดียว โอ้ ชิก้าหายไปแล้ว ทำไมชิก้า หายไปแล้ว ว่าแค่นี้ เดี๋ยวก่อน ฟ็อกซี่ยังไม่ไปเลย โอ้ย no เผลอไปดูจนได้อ่ะ เอ๊ะ เอาใหม่ ผมจะ โอเค ตอนนี้ผมจะเนียนนะเดี๋ยวผมมา ผมจะเนียนนะทุกคน